Civic FB ครับ ล้อเดิมแต่ท่อเต็มระบบนะฮะ คันนี้ จูนน้ำมัน E20 นะฮะ ก็คันนี้เข้า เอ้ยต้องบอกว่าคันนี้แก้งาน remap จากที่อื่นเลยนะ โอเคทำไมจอมันมองไม่เห็นวะ ก็ คันนี้ เข้ามา remap นะฮะ จูนกล่องหลังใช้งานน้ำมัน E20 นะฮะ ก็แก้งาน remap จากที่อื่นด้วยนะฮะ ก็ งานแก้ผมไม่ได้บวกเพิ่มนะฮะ คันนี้มี casing มีปลายท่อนะฮะ ก็จะหน่วงๆหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่ามีพักกลางเปล่า นะ โอเค อันนี้แก้ให้ครบหมดเลยทำไฟใหม่หมดนะฮะ ทำกับไฟเดิมแล้วก็จูนใหม่หมด นะฮะ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ AFI Man ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบสิกเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะฮะ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูน 5 นาที 10 นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ มา speed test นะฮะ เปิดแอร์เกียร์ D โหลดจริงทุกอย่างนะครับ ไป ต้นมันก็จะหนืดๆหน่อย แต่พอมันดันแล้วมันดันแรง หมายถึงว่าจังหวะที่ กำลังมันดันออกมา โอ้ ต่อเกียร์นุ่มด้วย นะฮะ ก็ FB หลักๆก็จะมีเรื่องลิ้นหรี่ ที่หรี่ เยอะจัดเลย นะฮะ ก็ปลดให้เรียบร้อยนะครับ ลิ้นเปิดยาวทะลุ200บวกลิ้นก็ไม่หุบนะฮะ โอเค ก็ ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Civic FB Boy นะฮะ ลองดูครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างนะครับ อัตราเร่งเป็นยังไง คันนี้มี casing มีปลายท่อนะฮะ แต่ล้อเดิมนะครับน้ำมัน E20 นะฮะ ก็พีจูนนะครับ จูนคันละ 3,500 บาทนะครับ หลังจากนั้นก็จบเก็บจูนเพิ่มฟรีนะฮะยกเว้นแต่สลับเกียร์ หรือติดตั้งเทอร์โบนะครับ พีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 นะครับ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะฮะ อีกที่คือลำลูกกาคลอง7นะครับ ที่คลอง7ให้บริการแต่งานจูนนะฮะ service maintenance ทั่วไปที่คลอง7ผมไม่ได้รับนะครับ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะฮะบวกค่าเดินทาง แล้วก็ติดตามได้ทั้ง 4 ช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map แล้วก็ TikTok นะครับ แล้วก็ทั้ง 4 ช่องทางแนบเบอร์ไว้ให้แล้วนะฮะ add ไลน์ได้เลยนะ โอเค ก็ส่งงานสำหรับ Civic FB Boy นะฮะ remap น้ำมัน E20 แก้งาน remap จากที่อื่นด้วยนะฮะ อะไรที่ต้องปลดอะไรที่ต้องใช้ จัดให้หมดครับนะฮะ ขอบคุณครับ